สวัสดีครับทุกท่าน รถพร้อมใช้งานนะผมเพราะว่าใช้อยู่ทุกวันนะครับผมสตาร์ททีเดียวติดไม่เคยงอแง นะครับผมอยู่กับผมเนี่ยวิ่งมาประมาณหมื่นจะหมื่นห้าพันโลแล้ว วิ่งโคตรโหดเลยเพราะว่า มันประหยัดนะครับผมคือเอาไปใช้เป็นรถแบบใช้วิ่งทุกวันแล้วของจริงตอนนี้นะครับผม อ่าส่วนออดี้ให้แม่ใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่อยากเติมน้ำมันอันนี้ใช้แก๊สและน้ำมันได้ทั้งคู่นะครับผมโปรตอน โปรตอนนะครับผมยี่ห้อโปรตอนเพอร์โซนาปี สองพันสิบ ติด เอ็น จี วี จากโรงงานนะครับผมประหยัดมากวิ่งทางไกลโลไม่ถึงบาทนะครับผม หมายถึงใช้แก๊สโลไม่ถึงบาท สภาพห้องเครื่องก็เนียนตามที่เห็นแล้วผมนี่ อ่าเนียนแน่นอนนะครับผม ก็เอาไปใช้งานได้เลยครับสำหรับคันนี้แอร์เย็นช่วงล่างดีไม่มีเสียงดังเดี๋ยวผมปิดฝาโปร่งให้ดูสภาพรถ ปิดแน่นทุกอย่างนะครับผม นี่ ทรงยังเท่อยู่นะครับนี่ทรงคล้ายๆกับ โปรตอนนีโอนะครับผมข้างหน้านี่อืม เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดฝากระโปรงท้ายให้ดู นี่ครับผม นี่ถังแก๊ส เอ็น จี วี จากโรงงานติดอยู่นี้ยางอะไหล่มีนะครับผม นี่ถังแก๊สครับเบลเลอร์ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับผมขี้เกียจรื้อ ไม่มีชนหนักนะครับผมอ่านะครับรถคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเนียน เอาไปขับใช้งานได้เลยนะครับผมโดย ผมว่า ถ้าสมมติเทียบกับ Vios กับ City เนี่ยรูปทรงเนี่ย ไม่แพ้กันเลยครับผมแต่ราคานี่ คนละเรื่องนะครับผม ถ้าปีเดียวกันเนี่ยสองพันสิบเนี่ย Vios City เนี่ย Vios กับ City เนี่ยก็ประมาณ แสนปลายๆแต่คันนี้ หกหมื่นห้าพัน ทุกท่านอยากให้ผมบอกโปรโมชั่นนะครับผม ใครที่ไม่ต่อราคานะครับผมซื้อราคานี้ ผมต่อภาษีให้ฟรีนะครับผมก็เลือกเอาได้ว่า ตอนนี้ถังแก๊สมันหมดอายุใช่ไหมครับต่อภาษีที่เนี้ย เลือกเอาได้ว่าจะ ให้ถอดแก๊สออก หรือว่าจะ ให้เปลี่ยนเป็นถังมือสองนะครับผม ก็สามารถทำให้ได้เลยนะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้ครับทุกท่าน คือรถพร้อมใช้ครับคันนี้ภายในสวยงามมากเดี๋ยวเปิดภายในให้ดูอีกรอบนะครับ ตรงประตูเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้หมดคอนโซลสวยไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่สามแสนสองหมื่น กว่าๆนะครับผม ไม่ต้องกังวลเรื่องเลขไมล์เยอะถ้าซ่อมถึงนะครับผม มันไม่เยอะเพราะว่ารถมันขับดีอ่ะมันไม่ได้จอดพังอยู่ตามอู่เลขไมล์มันก็ต้องประมาณนี้เป็นธรรมดานะครับ อ่ะก็มีมาในทุกท่าน ถามว่าขับทางไกลได้ไหม สบายมากครับ ถ้าไม่หลับในซะก่อนนะ อ่ะ Proton Persona ปี สองพันสิบ นะครับผม ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เบอร์ที่ลงไว้นะครับผม ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ด่วนเลยครับผม ก็ อยากรู้รายละเอียดอะไรโทรมาถามได้ทุกเรื่องนะครับผม บอกหมดไม่มีหมกเม็ดครับ ขอบคุณมากทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ